โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน 200 บาทนะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงนะครับรับเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet แบบนี้เลยนะครับครั้งละ 200 บาทนะครับทำเงินอย่างไรเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ 200 บาทจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครฟรีทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงครั้งละ 200 บาทที่ผมทำการถอนเงินมานะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวเราดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเล่นเกมจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Mypopstar นะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับใครที่ยังไม่มีแอปนะครับก็สามารถเข้ามาค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้แบบนี้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับไม่มีค่าดาวน์โหลดนะครับผมที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับค้นหาแบบนี้เลยพอเราค้นหาเสร็จทำการติดตั้งลงในเครื่องแต่ถ้าใครค้นหาแล้วไม่เจอตัวแอปแนะนำให้กดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้เมื่อเรากดดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็วิธีการสมัครไม่ยากนะครับกดเข้าสู่ระบบได้เลยจะเป็น Google หรือว่าอีเมลนะครับในส่วนของ Facebook ก็ได้นะครับผมเลือกช่องทางการสมัครได้เลยหรือว่าจะดูตามคลิปด้านล่างได้นะครับผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้สามารถดูได้เลยนะครับโอเคนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็เป็นรายละเอียดนะครับในส่วนของการถอนเงินหรือว่าบันทึกประวัติการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนเงินไปนะครับเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 1 วันนะครับเงินเข้าที่บัญชี True Money Wallet เลยนะครับถอนวันที่ 18 นะครับได้รับเงินวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับผมอันนี้เป็นหลักฐานการถอนเงินครั้งละ 200 ที่ผมถอนไปเนาะนี่ครับถอนเงินครั้งละ 200 บาทเลยนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทีละเมนูนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยต้องทำอย่างไรเล่นเกมแบบไหนนะครับสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถลุยแล้วก็เล่นเกมได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นวิธีการทำเงินเนี่ยก็ฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะจะได้เข้าใจนะครับเมนูด้านซ้ายมือมี 2 เมนูนะครับกดเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับพอเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็เลื่อนลงมาด้านล่างก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับในส่วนของคะแนนนะครับจำนวน 5,000 เหรียญทองเนี่ยเราสามารถรับคะแนนได้นะครับเพียงแค่เรานะครับกรอก ID คำเชิญหรือมากรอกรหัสเชิญของเพื่อนนะครับถ้ามีของเพื่อนคนอื่นนะครับก็แนะนำให้ใช้ก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีรหัสโค้ดของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้สามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับ177091 ฝากไปด้วยนะครับเมนูนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีการขุดหาสมบัตินะครับกดเข้าไปเลยการขุดหาสมบัติตรงนี้นะครับเป็นการสุ่มรางวัลนะครับจากการขุดหาจำนวนตรงนี้ได้เลยนะครับมี 3 ครั้งเนาะในการขุดนะครับเราก็กดเข้ามาแล้วเราก็เลือกการขุดได้เลยแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มคะแนนจากการขุดนั่นเองผมได้รับมาที่ 271นะครับสามารถรับรางวัลมากขึ้นเป็นรางวัลคูณ 2 ได้ด้วยนะอันนี้คือวิธีการเล่นนะครับก็ลองเล่นดูได้นะครับประมาณนี้ในส่วนของวิธีการเล่นนะต่อไปนะครับผมด้านขวามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสปินนำโชคนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับหรือว่า Lucky Spin นั่นเองนะครับหมุนได้10 ครั้งต่อวันการสุ่มรับคะแนนตรงนี้นะครับจะรับตั้งแต่20 คะแนนถึง 10,000 คะแนนเลยนะครับอยู่ที่การหมุนของเรานะว่าเราเนี่ยจะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับตรงนี้ผมได้รับเพิ่มมาอีกประมาณ30 คะแนนนะครับเกือบ100 คะแนนนะทุกคนนะครับรับเพิ่มรางวัลคูณ 2 ได้ด้วยนะครับอันนี้คือการหมุนวงล้อ Lucky Spin นะครับก็ลองเข้ามาเล่นลองเข้ามาหมุนดูได้นะครับเข้าสู่ระบบนะครับหรือว่าเช็คอินนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานเนี่ยก็อย่าลืมนะครับเข้ามากดรับคะแนนฟรีได้วันละ300 คะแนนหรือว่ารับรางวัลคูณ2เนี่ยก็จะเป็นวันละ600เหรียญทองนะครับถ้าเราเช็คอินแบบต่อเนื่อง30 วันนะครับรับเหรียญทองมากถึง 20,000 เหรียญทองเลยนะครับแนะนำให้เรากดเช็คอินทุกวันเมื่อเราเข้าใช้งานแอปนะครับผมรางวัลกวาดล้างนะครับผมก็จะเป็นการเล่นเกมตรงหน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะลองเข้ามาเล่นดูนะครับดาวน์โหลดแอปนะครับผมและลองใช้งานนะครับทั้งหมด2ครั้งนะครับดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญทองนะครับทั้งหมด3ครั้งรับ200เหรียญทองบวก2เพชรนะครับผมดูวิดีโอนะครับ5ครั้งนะครับเล่นบัตรขูด20ครั้งนะครับบัตรขูดก็คือตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปเล่นนะครับบัตรขูดเนี่ยสามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้ที่100บาทเลยนะครับผมถ้าเราเจอรูปภาพ6รูปนะแต่ถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราจะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดตรงนี้เลยนะครับบัตรขูดเล่นได้20ครั้งนะครับผมก็เพียงแค่ขูดบัตรตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของ Super Slot นะครับก็จะคล้ายๆกับ Lucky Spin นะครับในการหมุนนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับ10ครั้งต่อวันในการหมุน Lucky Slot นะครับหรือว่า Super Slot Machine นะโอเคนะครับผมตรงนี้ผมจะได้รับคะแนนมาเพิ่มอยู่ที่80เหรียญทองนะครับตรงนี้ไม่มีรางวัลมากขึ้นนะประมาณนี้ในการหมุน Lucky ตรงนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของครบ10ครั้งสำหรับรูเล็ตในวันนั้นนะครับเราก็เข้ามาหมุน Lucky Spin ตรงนี้แหละนะครับผมทำตามภารกิจได้ให้เรากดคำว่า go นะครับเพื่อที่จะเปิดภารกิจดูว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับเล่น Slot Machine 10 ครั้งต่อวันเมื่อกี้เราเข้าไปเล่น1ครั้งแล้วนะครับกรอก ID คำเชิญนะครับรับ 5,000 เหรียญทองนะครับใครยังไม่ได้กรอกก็เข้ามากรอกตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับเหรียญนะครับ 80,000 เหรียญทองแล้วก็50 เพชรนะครับต่อมาเลยนะครับกลับมาที่หน้าจอหลักนะครับตรงนี้จะมีเมนูเพิ่มเติมนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยทำได้ทุกคนนะครับอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญเพื่อนในการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้วันละ100 200 500 1,000 ต่อวันเนี่ยเราจะต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับถ้าเราไม่เชิญเพื่อนเลย1วันเราไม่สามารถทำเงินได้ถึง100 บาทแน่นอนถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเลยนะครับกดชวนเพื่อนตอนนี้เลยนะครับคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นำไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดนะครับอยู่ที่วิธีการนำเสนอของเรานะครับเราจะนำเสนออย่างไรให้คนรู้จักในส่วนของแอปนี้ทำเงินอย่างไรจากแอปนี้นะครับอยู่ที่การนำเสนอการแนะนำของเราเลยนะครับว่าจะแนะนำอย่างไรให้คนเขารู้จักให้คนเขาดาวน์โหลดนะครับผมเราสามารถไปแนะนำเพื่อนได้นะครับรับ 80,000 คะแนนต่อ 1 คนเลยนะครับถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับคะแนนแรกนะครับ 20,000 เหรียญทองเนี่ยเราสามารถรับรางวัลได้เลยหากมีคนดาวน์โหลดนะครับสมัครกรอกรหัสโค้ดเราได้รับทันทีนะครับเพื่อนที่เขาแนะนำไปหรือว่าดาวน์โหลดไปเนี่ยเขาจะต้องทำภารกิจหรือว่ารับรางวัลครบ10 รางวัลเราจะได้รับ50 เพชรนะครับแต่ถ้าเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำการเล่นเกมอย่างน้อย10 ด่านเป็นเวลา3 วันแบบติดต่อกันเนาะเราก็ได้รับคะแนนเพิ่มอีก 60,000 เหรียญทองนะครับนี่คือการแนะนำเพื่อนนะครับก็ลองไปแนะนำเพื่อนดูได้นะครับอยู่ที่ความสามารถในการแนะนำเพื่อนนะครับผมฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็น super slot นะครับที่ผมได้พูดไปเนาะอันนี้เล่นไปแล้วนะครับต่อมาอันที่2นะครับฝั่งขวามือตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมสำหรับของรางวัลที่มันขึ้นแจ้งเตือนหรือว่ามันให้เราเนี่ยมันไม่แจกจริงนะควรจะระวังด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เล่นเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองในแอปนี้เท่านั้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าเราได้รับเงินรางวัลนะครับ 10,000 หรือว่า 20,000 นะครับหรือว่าเงิน 1,000 เนี่ยให้เรากดถอนเงินอันนี้อย่าไปกดนะ <laughs> อย่าไปรับนะครับเพราะว่าผมไม่แนะนำให้เรารับอยู่แล้วนะครับก็ให้เราเล่นเพื่อรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้เท่านั้นนะในส่วนของรางวัลอื่นที่มันแจ้งเตือนขึ้นมาอย่ากดรับเด็ดขาดนะครับต่อมาวิธีการเล่นเกมตรงหน้าจอหลักนะครับผมเราก็กดสีที่เหมือนกันได้เลยนะครับผมกดเล่นเรื่อยๆตรงนี้นะครับจนกว่าจะถึงขีดจำกัดในการเล่นต่อวันเนาะอันนี้ผมก็เล่นมาที่เลเวล52แล้วนะครับก็เล่นในช่วงที่เวลาว่างจากงานประจำหรือว่าจากการทำงานต่างๆนะครับเราเบื่อเราก็อยากเข้ามา relax นะครับอยากเข้ามาเล่นเกมเราก็หยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นได้เลยนะครับเล่นฟรีนะไม่เสียเงินด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยสามารถนำคะแนนที่เราได้นะครับจากการเล่นเกมไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี TrueMoney Wallet ได้ด้วยนั่นเองนะครับเมื่อจบเกมหรือว่าจบเลเวลหนึ่งนะครับเราจะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้รับรางวัลคูณ 5 ได้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญทองที่มันขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดรับได้เลยเรามาดูในส่วนของการถอนเงินอีกรอบหนึ่งนะครับมีกฎของการถอนเงินตรงนี้เลยการถอนเงินเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet ช่องทางเดียวนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นในการถอนเงินอยู่ที่10 บาทนะครับ 120,000 เหรียญทองบวก300 เพชรถึงจะทำการแลกเงิน10 บาทได้ไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับมีคะแนนครบตามจำนวนเราสามารถกรอกเบอร์ wallet ถอนเงินได้เลยนะครับผมไม่เกิน1วันเงินเข้าแน่นอนนะครับแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับถ้าใครยังไม่เคยเล่นลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ